นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam UC นะครับ วันนี้หมีจะมาพูดแนะนำนะครับ ทีมตั้งแต่แรกที่หมีเล่นเลย แล้วก็การอัพพลังเนี่ยอัพยังไงบ้าง แล้วก็อย่างในส่วนกิจกรรมนะครับทำยังไงที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเติมตู้เติมอะไรมากเลยนะ ใช้ทีม basic ทั่วไปเลย แล้วก็อัพอะไรบ้างใส่โมดูลอะไรบ้าง มันทำให้เล่นผ่านด่าน ด้วยทีมตั้งต้นแบบไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะ หลักๆนะครับ วิธีที่ถ้าเกิดสมมุติแต่ว่าอันเนี้ยหมีใช้เพชรเนี่ยในการรี energy เยอะมากก็เลยหายไปเกือบ20,000เนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนหมีที่เขาแบบว่าเขาไม่ได้รี energy อะนะเขาจะได้ตอนเนี้ยเพชรเนี่ยตอนนี้อยู่ 50,000 เลยครับ ทีมที่ทำก็ทีมแบบหมีเลยเนี่ยก็คือเริ่มมาก็คือเปิดยูนิคอร์นบวกบันนาดเสร็จแล้วตัวละครที่เราเลือก 2 ตัวทั้งหุ่นก็คือเดลต้าพัทแล้วก็คนขับอย่างลิชชี่แค่นั้นเองแต่ถามบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติตอนนี้มารี energy แบบนี้ดีหรือเปล่ามันจะดีในส่วนที่ว่าเราจะไปไกลครับเพราะเราคือของหมีต้องรีบเล่นไงเพราะว่าหมีต้องไปทำคอนเทนต์ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดองเพชรก็ไม่ต้องใช้ครับแล้วก็จัดทีมอย่างที่หมีกำลังจะบอกเนี่ยวิธีการเล่นทำยังไงคราวนี้เพื่อนๆน่าจะผ่านด่านได้ถึงประมาณ11 11 3เนื้อเรื่องเลยแต่ของหมีรู้สึกบางอันนะหมีไป13บางอันก็ไป12อันนี้คือหมีรีบรีเล่นแต่คืออันนี้หมีบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามทีมหมีเนี่ยไปที่11อ่ะเพื่อนๆจะดองเพชรได้ถึง 50,000 แน่นอนครับโดยใช้แค่ทีมแค่นี้แล้วเราไม่ต้องมานั่งเปิดตัวหรือว่าไม่ต้องมานั่งเปิดหุ่นหรือว่าตัวละครเพิ่มเลยประมาณนี้นะครับอันดับแรกคือกิจกรรมนะครับเวลาเพื่อเกิดสมมติมันมีกิจกรรมที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆยังไม่ผ่านเพื่อนๆจิ้มไปที่กิจกรรมเลยมันจะมีบอกอย่างอันนี้คนติดกันก็คือ Indit อะคอมเมนต์เนี่ยอันนี้ก็คือให้เพื่อนๆกดเข้าไปมันก็จะพาไปในส่วนตรงหน้าล็อกอินเลยครับหน้าใต้คอมเมนต์เราอะเราก็ไปเปลี่ยนพิมพ์แค่นั้นเองส่วนโน1โน2ตรงนี้ไม่มีอะไรยากมันจะยากแค่ตรงโน1ตรงนี้คนชอบติดกันต่อไปก็ผ่านโน3มาให้หมดครับเสร็จแล้วเห็นบ้างเราก็จะได้รับเพชรเนี่ยต้องรอพรุ่งนี้นะเห็นบ้างวันที่5เพชร500แล้วก็ได้ตั๋ว UR แต่มีไม่แน่ใจว่าเป็นตั๋วเลือกหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าเป็นตั๋วเลือกมีจำไม่ได้แล้วต่อไปในส่วนทีมที่หมีเล่นนะครับเดี๋ยวหมีเปิดทีมให้หมีให้ดูนะ อันนี้คือทีมที่หมีเล่นเลยครับ แบบตัว basic เลยก็คืออันนี้สำหรับคนที่อยากลองเล่นตามนะ คือเริ่มมาหมีก็แค่เปิดยูนิคอร์นมาหมีเปิดไปประมาณ 6,000 มั้ง 6,000 ก็คือ 2 รอบใช่ไหมหมีเปิดยูนิคอร์น รอบเดียวได้เลย 10 roll แล้วหมีก็ไปเปิดบานาต่อแค่นี้ครับเล่นได้เลย ส่วนตัวละครที่เพื่อนๆควรจะเลือกก้อนที่หมีแนะนำไปแล้วก็คือเดลต้าพัทนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ buff เอาไว้ใช้ยาวเลยเร่งเกรดตีไวทุกอย่างนะและแน่นอนว่าคนขับก็ควรจะเอาเป็นคนขับของเขานะครับ ก็คือลิดดี้นะเพื่อนบานาดนี่เองนะ เดี๋ยวตอนหนังลิดดี้มันจะไปขับไอ้นี่ครับกันดั้มอะไรนะบัญชีเป็นยูนิคอร์นสีดำนะโอ้โหถ้าเกิดวางคู่กับบานาดนี่เท่เลย สาวกยูนิคอร์นก็มาลองเล่นตามนี้ได้ครับรับประกันสนุกมากนะ ก็คือเราก็ควรจะหาแกนดั้มของเขานะครับ แล้วก็หุ่นของเขา แล้วก็นักบินของเขาด้วยมันก็จะทำให้ดึงประสิทธิภาพของหุ่นออกมาดีนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปตัวที่3ก็คือตัวฟรีนะ ตัวฟรีก็มันจะแจกตัวฟรีเลย ตอนที่เรา rank เท่าไหร่เนี่ยหมีจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า เพื่อนๆ rank ประมาณ 50หมีคิดว่าน่าจะเลื่อน 5 ทุกคน มันก็จะเป็นตัวสายฟ้าที่ สายสีฟ้าค่อนข้างเก่งมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆมีนักบินที่เป็น URSR ก็มาใส่ก่อนสำหรับช่วงนี้ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยใส่ไว้ก่อน แล้วก็ตัวละครแจกอย่างเจ้า Gundam Engage เนี่ย ซึ่งเป็น SR มันก็เก่งนะเนี่ยหมีก็ปั้นเห็นไหมแล้วก็ Zack SR เห็นป่ะว่าหมีไม่ได้ใช้ UR อะไรมากเลย ก็สามารถเล่นผ่านด่านได้หมดเลยนะตอนนี้ ปัญหาคือเพื่อนๆจะต้อง คือหมีต้องบอกงี้ว่า เวลาลงทีมเพื่อนๆทำเป็นสีคะ บางคนหมีเห็นว่าสาวกทีมเขียวแม่งทำทีมเขียวหมดเลย ตอนไปเจอทีมฟ้าก็ easy ใช่ไหมตอนเขียวไปเจอแดงนี่ตายปะทั้งปาร์ตี้เลยนะ อย่างที่บอกค้าไปก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พอมีกันดั้มมาใหม่ใช่ไหมครับ เราเปิดเสร็จแล้วก็ค่อยทำทีมไปเรื่อยๆทำทีมเขียว 5 ตัว ฟ้า 5 ตัวแดง 5 ตัวม่วง 5 ตัวแล้วก็เหลือง 5 ตัว เซฟนอกเขาเล่นกันแบบนี้ แต่ในช่วงแรกทำเป็นทีมค้าก่อน ไม่งั้นเล่นไม่รอดนะทำทีมค้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำ UR แต่ละสีครบ 5 แล้วเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวค่อยไปทำแยกประมาณนี้นะครับ ในส่วนหลักๆที่ว่าบางคนเล่นไม่ผ่านเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการที่ไม่ใส่โมดูลครับ module list นี่ก็คืออยู่ตรงนี้อยู่ตรงขวาล่างเนี่ย อันนี้คือมีสอนวิธีหาแล้ว เล่นระบบ co-op เพื่อนๆไปดูได้มีสอนแบบละเอียดเลยต้องสร้างห้องแล้วก็พยายามทำไงให้ damage ที่1นะครับ คือ damage ที่ 1ไม่ต้องสุลต่าน แค่ทำตามหมีตีก่อน4รอบได้แน่นอน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่จัดตัวแบบแพ้ทางมากนะ ซึ่งโมดูลเห็นไหมโมดูลอันนึงมันจะบวกพลังต่อสู้ 17,000เราควรจะปลดตัวหุ่นเราเนี่ยคือ rank 6ถ้าเกิดปลดเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า custom พอเรา custom 6มันจะใส่ได้ 2 ชิ้น สมมติหมีหาได้ 17,000 2 ชิ้นอ่ะเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูครับ
ここでは部隊の編成。
นี่เพื่อนๆเห็นหลอดสีฟ้าไหมเห็นปะตรงข้างๆหุ่นน่ะตรงขวาเห็นปะมันจะมีสีฟ้า2หลอดนั่นหมายความว่าใส่โมดูลได้2ชิ้นก็สมมุติถ้าเกิดมีหาโมดูลแบบ max 17,000ใส่2อันก็34,000แล้วใช่ไหมมันจะดึงพลังตัวละครเราออกมาเยอะมากครับคือบางคนเห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมใส่กับไม่ใส่ต่างนะ เนี่ยใส่ 16,000 กับ 16,000 ก็คือ 32,000 ถูกไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติตอนแรกมันจะใส่ได้อันเดียวใช่ไหมเราจะใส่2ชิ้นเนี่ยเราต้องทำไงใช่ไหมครับก็อย่างที่หมีบอกก็คือเราก็ต้อง custom นะเราต้องพยายาม custom ขั้น6ครับมันจะปลดนะใส่2ชิ้นอันนี้สำคัญนะครับนี่เพื่อนๆกดคำสั่งที่2 alter เห็นปะเราต้องพยายามทำ custom 6ครับแล้วมันจะเปิด2ชิ้นก็เพื่อนๆลองคิดดูดิสมมติเพื่อนๆได้โมดูล SR Max 17,000 2ชิ้นก็คือ 34,000 มีพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นคนใส่กับไม่ใส่จะต่างครับแล้วก็คำถามก็คืออย่างบางคนบอกว่าเฮ้ย คือพลัง 34,000 ใส่ตัวหนึ่ง5ตัวละครพลังมันขึ้นเยอะมากมันทำให้เราผ่านด่านง่ายอันนี้แหละคือเทคนิคนะครับ แล้วก็ถามว่าเราควรที่จะ อัพ custom 6เนี่ย เราควรจะอัพตัวละครเดียวอ่ะยาวๆเลยไหมคำตอบคือไม่ครับเราควรอัพเฉลี่ยอย่างต่ำตอนแรกเพื่อนๆต้องเปิด custom 6ครับให้5ตัวละครเพราะว่ามันเป็นตัวหลักเราถูกไหม เพราะว่ามันเป็นตัวหลักที่เราเล่นยาวแต่อย่างไอ้2ตัวนี้เนี่ยหมีกำลังคิดอยู่ว่าเป็น SR ถ้าเป็น UR ไม่ต้องคิดมากเปิดไปเลยครับยังไง UR ก็แต่พยายามคะสีนะไม่ใช่สีฟ้าหมดเลยอันนั้นตายแน่นอนนะ เพราะว่าหมีมีลางสังหรณ์ว่าไม่น่าเกินหมีคิดว่าไม่เกิน2อาทิตย์อะตู้ใหม่ต้องมาแน่นอนก็เลยอาจจะแบบเบรกไว้ก่อนนะประมาณนี้แต่ก็เพื่อนๆที่มี UR 5ตัวทำไปเลยครับทำ custom 6ไปเลยแล้วก็ใส่ของโมดูล SR เอาพลัง max ไปก่อน 17,000 2อันเลยใส่5ตัวรับประกันเลยสบายนะครับเล่นชิลเลย อันนี้แหละหลักๆเลยที่คนพลาดนะมันเลยทำให้พลังน้อยนะครับต่อไปก็คือการ level up นะ level up ก็อันนี้เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วอ่ะมันก็ตาม rank เราอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะอัพตรงนี้ได้หมดอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็คือการเปิดตัวซ้ำซึ่งอย่างที่บอกตอนนี้ยูนิคอร์นมันไม่ได้ใช้ยาวก็อาจจะใช้ตัวเดียวไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ ต่อไปก็คือการหาเงินครับเห็นไหม อาหมีจะให้ดูแล้วตอนนี้อัพเงินอัพแม่งโคตรแพงเลยดูดิ120,000เนี่ยหมีเงินเหลือ126บาทใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเงินไหมเดี๋ยวจะทำแยกคลิปให้ เพราะว่าการที่เราอัพ skill มันไม่ได้บวกแค่ค่า skill นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดู status ใช่ไหมเห็นไหมขึ้นเยอะนะเห็นไหมดูดิขึ้นตั้งเป็นพันอ่ะ แล้วมันจะทำให้ level skill อ่ะเราเต็มด้วยเวลาตัวละครมันใช้ท่าไม้ตายมันจะส่งผล ที่ดีกว่าเดิมครับ แล้วก็ในส่วน status ตรงนี้ก็จะบวกเยอะมันจะบวกพลังต่อสู้เยอะแต่ว่ามันใช้เงินเยอะมากหมีก็ ตอนนี้ก็ไม่มีนะก็เลยไว้ก่อนประมาณนี้ แต่คือเพื่อนๆควรอัพครับถ้าเกิดตัวไหนที่เพื่อนๆมั่นใจว่าเป็น UR ใช้ยาวใช่ป่ะอัพ skill rate up เต็มไปเลยก็ได้5ตัวจะเล่นสบาย ต่อไปการใส่โมดูลแนะนำเลยนะครับ ไม่มีต่อไปก็คือการอัปเกรดนักบินนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนเลเวลหุ่นอยู่แล้วอะเพื่อนๆก็ควรพยายามอัพเลเวลไว้นะครับอ้าว มีขาด3เวลก็มาจัดเลยครับ ดีมันไม่ใช้เงินใช่ไหมโอ้ยรอดเอ้ยใช้เงินเหรอโอ้โหรู้แล้วทำไมหมีไม่ได้อัพไม่มีเงินนะ ค่าสอนบานา2,300ไม่มีตังค์นะครับ ไว้ก่อนนะ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดอัพก็ได้พลังอีกเยอะเลยเห็นไหมก็ไว้ก่อน
戦力を上げるために
อัปเกรด
モビルスーツの強化は不可欠です。
ต่อไปนะครับก็คือการใส่ของตรงนี้นะ custom เห็นป่ะเนี่ย UR body ใส่หลายคนยังไม่ได้อัพแต่มีเขายังของไม่ครบเลยนะเนี่ยเพื่อนๆต้องพยายามไปซื้อในร้าน arena ก็คือพยายามเพื่อนๆพยายามเล่นทุกวันครับ arena วันละ6มันจะได้แต้มแล้วเพื่อนๆก็ไปแลกให้ครบ10แค่นั้นเองไอ้พวกนี้จะบวกพลังอีกเยอะครับจะช่วยทำให้หุ่นเก่งก็แต่ของพวกนี้มันค่อนข้างต้องใช้เวลานะในการหา เพื่อนๆทำไงครับเพื่อนๆก็ควรจะอัพตัวละครที่ใช้ยาวนะ คิดว่าใช้ยาวตัวไหนก็จัดไปได้เลยครับ ถ้าตัวไหนมั่นใจใช้ยาวนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้อัพอะไรอัพเดลต้าพัทเลยครับเดลต้าพัทใช้ buff อีกยาว ใช้คำว่าอีกยาวครับ เดี๋ยวจะมีอนาคตจะมีตัวที่ดีกว่าแต่ว่าณตอนนี้เดลต้าพัท buff ดีครับ
ここでは部隊の編成。
เอ๊ะมีอะไรอีกหรือเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่หลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ เพื่อนๆสามารถอัพดาวได้นะโดยการใช้ Rainbow Halo แต่ว่าอันนี้หมีไม่แนะนำให้ใช้ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ควรครับ ยังไม่ควรเก็บ Rainbow Halo ไปอัพตัว Limited ดีกว่า ตัวที่ใช้ยาวประมาณนี้นะ เนี่ยเข้าทางนี้ก็ได้ครับเนี่ยได้เหมือนกันเนี่ย
ここでは部隊。
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเทคนิคแต่จะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะในการที่จะได้แต้ม point อะไรพวกนี้เพื่อนๆอย่าลืมเข้า clan ด้วยนะครับหรือกิลนะแล้วก็ไปย่อยพวกโมดูลที่ไม่ใช้อะมันจะได้แต้มกิล เนี่ยหลายคนยังไม่รู้ครับอย่าลืมเอาโมดูลไปลงครับไปย่อยมันจะได้แต้มคะแนนกิลแล้วก็เอาไปซื้อไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะชิ้นส่วนอัพหุ่นยนต์ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะ หลักๆการเล่นก็มีอยู่แค่นี้เองครับยังไงก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูรับประกันว่าทีมตั้งต้นมีแค่ยูนิคอร์นแกนดั้มบวกมานาดแค่นี้เล่นแบบง่ายมากเอาเดี๋ยวมีไปเล่นดูให้ดูสะด่านแล้วกัน ซึ่งด่านตอนนี้หมีไปเกิน12 13แล้วอะ เดี๋ยวหมีดูด่านหมีจำไม่ได้ละ อ่ะไป12นะครับ ซึ่งพลังต่อสู้จะที่ 650,000 มี 850,000 แต่คือ อย่างที่บอกคือบางทีตัวเราก็ตายไงเพราะว่าเรายังอัพทุกตัวไม่สุดไงถ้าเกิดสมมติมีตัวละครตายตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้3ดาวนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรีได้นะกดรีได้พยายามหาคนที่เขาแบบหุ่นแน่นๆ5ดาวอย่างเงี้ย มีกดผิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูขอกด <laughs> กูเอาแซกเฉยเลยกูจะกดหุ่นยูนิคอร์นบันหนาตะกี้โอก็ตายแล้วนี่ เราควรเอาผู้ช่วยครับเอาคนช่วย แล้วก็เป็นไปได้จริงๆเนี่ยเราไม่ควรลงหุ่นที่เราแพ้ทางเห็นป่ะอย่างด่านเนี้ยมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมต้องเอาเขียวยิงหมีก็ไม่ควรเอาสีแดงไปแต่ว่าอย่างที่บอกคือ ผู้เล่นเริ่มเล่นตอนนี้ไม่สามารถจะมาทำหุ่นที่เป็นไทป์เดียวกันได้หมดหรอกถูกไหมครับเขาต้องทำแยกคะทางกันไปก่อนแต่เพื่อนไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีหุ่นมาใหม่เปิดอีกอะเราก็จะได้ตัวสีเพิ่มใช่ไหมมันก็จะทำง่ายแล้วตอนมันก็จะลำบากแค่ช่วงแรกๆนะครับ ชาบอกฮีพวกแกจะเอาอย่างนั้นเหรอ สีฟ้าครับเราทำไงครับเอาสีเขียวไปยิงครับเห็นป่ะเทคนิคของหมีเนี่ยที่หมีได้3ดาวหมีก็จะเอาตัวแดงๆไปไกลๆเลยแล้วก็ สีฟ้าเนี่ยเอามาลงชนก็ได้เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันก็คือ damage ไม่ได้เพิ่มถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนยูนิคอร์นเนี่ยมันเป็นสีเขียวก็ชนะก็จะยืนหน้าเลยครับยิงจบ ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งมายิงตัวสีแดงเรามันจะลดเยอะมากเพราะว่าแพ้ทางนะครับหมีก็เลยเอาไปอยู่ไกลๆโหเห็นไหมขนาดสีฟ้ายังเจ็บเลย ตอนนี้ตัวสีแดงเราเริ่มเข้าไปแล้วเห็นไหมโดนทีครึ่งหลอดเลย พี่ชาบอกแกจะเอาอย่างนั้นเหรอ เอาสิชามาสิชาเม่เอาฮือมาดิ โอ้โหเรียบร้อยครับ พวกแกโชคดีมากนะฉันจะไปก่อนชาก็เป็นอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับมันไม่จริง เห็นปะ คือมันเป็นเทคนิคครับคือการ ลงสีให้ถูก การลงสีให้ถูกตัวไหนชนะทางเราก็ควรเอาไปขึ้นหน้าไปปิดข้างบนถูกไหมครับถ้าสีที่แพ้ทางก็ให้เพื่อนเอาลงมาข้างล่างเลยแค่นั้นเองถ้าเกิดเพื่อนๆเอาสีที่แพ้ทางไปอยู่ข้างแนวหน้าเนี่ย อันนี้หมีไม่แน่ใจนะแต่ว่าพวกคอมมันจะชอบยิงต่อให้เราพยายามวางแบบไม่ให้โดนล็อกอ่ะมันก็สามารถล็อกเราได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือทางแก้คือให้เอาไปไว้ข้างหลังครับแค่นั้นเองจบ นี่บานาดกับบานาดครับประมาณนี้นะ เอาไปว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยกันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับเผื่อมีคำถามอะไรเกี่ยวกับGundam UC ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ